สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดปอเปี๊ยะทอดค่ะพี่น้องนะคะที่เห็นหนึ่งในลังซึ่งนี่ค่ะพี่น้องก็คือแผ่นปอเปี๊ยะนะคะซึ่งแช่แข็งไว้นะคะอยู่กับนึ่งพอให้หายเย็นซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วค่อยเอามาห่อนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะคือเครื่องใส่ปอเปี๊ยะนะคะก็จะมีหมูสับค่ะพี่น้องนะคะหมูสับค่ะแครอทค่ะวุ้นเส้นค่ะเห็ดหูหนูค่ะแล้วก็ ถั่วงอกค่ะกระเทียมสับนะคะพี่น้องนี่แหละคือใส่ปอเปี๊ยะเย้าเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะนะคะก่อนอื่นค่ะค่ะเฮามาผัดใส่ปอเปี๊ยะกันเลยค่ะพี่น้องนะคะใส่แป้งเออใส่น้ำมันลงไปค่ะอย่าลืมบอกนะคะน้ำจิ้มนะคะของเย้านี่จะเป็นน้ำอาจาดนะคะน้ำอาจาดแบบนี้เลยที่จะมีน้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะเคี่ยวไว้ค่ะพี่น้องอันนี้เย้าเคี่ยวไว้หลายเติบอยู่ค่ะแล้วก็สิปั่นใส่กับบักพริกนะคะซึ่งน้ำจิ้มเย้าก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะสิให้เบิ่งแต่ใส่อย่างเดียวค่ะนะคะ เขาเจ้ากินจั่งซี้เลยค่ะอยู่ข้างนี้ นะคะ นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ จากนั้นค่ะเอาหมูลงไปเลยค่ะนะคะช่วงที่เอาหมูลงไปค่ะพี่น้องนะคะให้ปิดไฟอ่อนเลยค่ะแล้วก็ ให้เติมน้ำนิดนึง เพื่อให้หมูเฮาบ่เป็นก้อนนะคะ หมูเฮาจะ แหลกเลยค่ะ เอาไฟอ่อนเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะให้เติมน้ำลงไปอีกค่ะ ไฟส่ำนี้เลยค่ะ แล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงว่ามันสิเปียกมันสิแฉะนะคะเดี๋ยวเราสิผัดจนกว่ามันสิแห้งพู้นล่ะค่ะแต่ว่าให้เราผัดลงไปแบบบ่เติมน้ำไฟแรงๆค่ะหนึ่งหมูเรากระด้างแล้วก็หมูเราก็สิเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละเพิ่มไฟแรงอีกหน่อยนึงค่ะ นะคะส่ำนี้ละค่ะ จากนั้นค่ะใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะหมูเฮาก็สิแหลกเลยค่ะจะบ่เป็นก้อนโคโลเคเลนะคะจะบ่เป็นตากินแบบนั้นค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะเฮาก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะกับแครอทนะคะบ่ต้องย้านว่าสิเปื่อยเละค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เขากินแบบเละๆเปื่อยๆอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ นะคะหมูเฮาก็สิเป็นซุยๆเป็นแหลกๆแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะบ่เป็นก้อนโคโลเคเลนะคะแบบนั้นก็บ่เป็นตากินคือเฮาเฮ็ดงวดที่แล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วสิเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่ค่ะ นี่ค่ะเฮ็ดจั่งซี้ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ซึ่งปรุงรสบ่ต้องปรุงให้จัดปานใดค่ะ เพราะว่าเรามีน้ำจิ้มอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ได้ค่ะนะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่มักค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไส้ปอเปี๊ยะเราสิแห้ง เพราะว่าอย่าใส่น้ำลงไปนะคะ นี่ล่ะค่ะ ผัดจนกว่าสิแห้งแล้วก็ชิมรสให้ถูกปากเราค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้หายร้อนนะคะ ค่อยเอามาห่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ทีนี้เราจะมาทำการห่อกันค่ะนะคะ การห่อก็แล้วแต่ถนัดนะคะพี่น้องสิห่อเฉียงจั่งซี้ก็ได้ค่ะนะคะ หรือสิห่อทางจั่งซี้ก็ได้ เดี๋ยวสิลองห่อแบบนี้ก่อน ซึ่งเยาบ่เก่งในเรื่องการห่อนะคะพี่น้อง อาจสิงามแหน่บ่งามแหน่นะคะ ก็ขอโทษขออภัยหลาย เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เยานี่เก่งได้ทุกอย่างเด้อพี่น้อง ยกเว้นงานห่อ บ่ว่าสิห่อใบตอง ห่อปอเปี๊ยะ ห่อหยังก็ช่าง แต่ที่เฮ็ดได้อย่างเดียวคือห่อเกี๊ยว เกี๊ยวกรอบนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันแปะแปะพันพันเลย <laughs> เอาละ ได้ส่ำนี้ก็เอาละค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ เอาแป้งข้าวโพดนะคะ เอามือนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปทอดฆ่าเชื้อโรคอยู่ ที่เราเฮ็ดเป็นแป้งเปียกไว้ค่ะ ทาแผ่นแป้งนะคะ เพื่อให้แป้งมันติดกันค่ะนะคะ มันก็สิบ่ติดคือแป้งอัน แป้งอิหยังแป้งมันค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอกล่อมแกล้มไปได้นะคะ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะอ่ะส่ำนี้ก็เอาละค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเยาสิห่อไปเรื่อยๆนะคะ จะเสร็จแล้วเรียบร้อยจะเอามาทอดให้เบิ่งค่ะ ค่ะ พี่น้องหลังจากเยาห่อแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะ อันแรกที่ห่อแตกมันยุ่งมายะนะคะ อันนี้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะพี่น้องเจ็ดชิ้นนะคะ พี่น้องกว่าสิห่อออกมาได้ส่ำนี้นะคะ แตกแล้วแตกอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ แผ่นแป้ง <laughs> นี่ล่ะคือข้อเสียของเยาค่ะนะคะ แต่ว่าไส้น่ะแซ่บเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดค่ะ พี่น้องทอดให้เหลืองสวยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆจนเหลืองสวยทั้งเบิดนะคะ พี่น้องแล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ พร้อมผักนะคะ พี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเยาสิจัดเสิร์ฟให้เบิ่งค่ะนะคะ ตอนนี้เยาทอดไปเรื่อยๆก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมันสิเป็นคลิปยาวเกินไปนะคะถ้าให้สิเบิ่งทอดแล้วจนเสร็จนะคะ เพราะว่าบ่มีหยังหลังจากนั้นก็ทอดให้เหลืองสวยแค่นั้นค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงหลังจากทอดแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ปอเปี๊ยะทอดค่ะ พี่น้องนะคะ ทุกอย่างนี่ง่ายหมดยกเว้นตอนห่อค่ะ พี่น้องนะคะ ตอนห่อกะห่อยากสำหรับเยาค่ะ พี่น้องห่อแล้วเรียบร้อยเฮ็ดแล้วออกมาก็แซ่บค่ะ พี่น้องทอดกรอบๆนะคะ ทอดกรอบๆกินกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มนี่ก็สิมีแต่พริกชี้ฟ้านะคะเยาตำเอาให้ละเอียดค่ะ ผสมใส่กับเอ่อน้ำอาจาดนะคะ ที่จะเป็นน้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือเคี่ยวให้เหนียวนะคะ พี่น้องแล้วค่อยเอามากินกับนะคะ เวลาจะกินแท้ๆค่ะ พี่น้องก็ผสมกับหัวไชเท้าแล้วก็แครอทนะคะ พี่น้องนะคะ ผสมในถ้วยแล้วก็กินกับปอเปี๊ยะทอดค่ะนะคะ ผักก็จะมีนี่ค่ะ ใบกะผักกาดหอมค่ะ ใบผักชีฝรั่งโหระพาค่ะ พี่น้องแล้วก็แตงกวานะคะ แค่นี้เลยค่ะ ขาดอย่างเดียวก็คือขาดผักแพรวบ่มีค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ พี่น้องอาจจะเบิ่งจบคลิปบ่จบคลิปแหน่บ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแซ่บแรงค่ะนะคะเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆหอมๆค่ะ